ำหรับการเริ่มต้นใหม่จากศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็เวลห้าสิบสี่ก็ได้ไปสุ่มผลมาก็ได้ผลสปริงนะครับผม แต่ก็ตอนนี้ก็
ก็
จะกำลังจะมาดันบาร์กี้นะ แต่ว่าฟาร์มอีกนิดหน่อยนะครับ โจรสลัดอีกทีหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับ ใช่โจรสลัดอีกทีหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะ แต่ทำไมกูไม่รับเคสวะ เดี๋ยวเอาอันนี้ดีกว่านะบวก เอ พี เยอะกว่าเยอะเลยครับ ยามเปิดลดเสียงเพลง เอาแล้วเราก็ไปดันกันเลย โอเค กดล็อกหน้าจอด้วยเรียบร้อยนะครับ นี่นี่ผมชอบมากเลยนะไอ้ดาบชนะคือ ตีเลย ตีเร็วดีนะครับ นี่
มึงมาแล้วเว้ย
อืม
ขี้ก่อน
ยามบอกว่าอัดคลิป
ไปขี้เหรอไปขี้เหรอไปขี้ก่อน
เดี๋ยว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 ตบ อุ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ตายสองนะครับ ก็ฟาร์มไปชิวๆนะครับผม Quest ใหม่ได้เวลาทำ quest ใหม่ครับ บาร์กี้โอ้โหแต่มันตีทีเดียวตายนะ ฉะนั้นตอนนี้ก็อัพเลือดนะครับ เอาอัพผิดอัน โอ้โห จบเลยนะครับ เพราะตอนนั้นมันตีผมทีเดียวตายเลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดู ep สองเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูได้นะ โอเคเราก็ ไปล่าบาร์กี้กันเลย มาเถอะเจ้าบาร์กี้ ฉันไม่กลัวแกหรอก ถึงในใจจะกลัวนิดๆหน่อยๆนะครับ มาแล้วนะครับบาร์กี้นะครับ เนี่ยครับมันตีทีเดียวตายเลยนะครับ เฮ้ยไอผลผลบาร์กี้มันอัปเดตใหม่ด้วยนี่ใช่ไหม โหดใช่หรือเปล่านะ อัปเดตใหม่ด้วยนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ลองไปใช้ผลบาร์กี้ดูนะ ถือว่าดีนะครับ ผลบาร์กี้อัปเดตนะ กูเนี่ยนะครับ เราจะลองกินผลบาร์กี้ดีไหมทุกคน เรามีอยู่นะผลบาร์กี้อ่ะ เราจะลองดีไหมทุกคน เอา อย่าไปไล่ผู้เล่นใหม่สิโว้ย โอ้ยไม่ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ละ ไอ้อย่าทำมันตกน้ำดิเอาแล้วฆ่าไป เอาเราเผลอฆ่าเขานะ แล้วตอนนี้บางกี้อยู่ไหนอะ มันอยู่ไหนอะ โคตรโหดเลย นายอย่ามาลัดบากี้เรา พี่ค่ะโอ้ โอ้ย อันนี้ผลบากี้ใช่ไหมทุกคน กินผลบากี้นะครับ ทุกคนคิดว่าคุ้มไหม คิดว่าคุ้มไหมครับ เราจะ ฆ่าตัวตาย โอเคครับเราจะ เอาผลบากี้ออกมา กินเลยนะครับ อันนี้เขาใช้ผลอะไรอะครับ อันนี้คือผลอะไรช่วยบอกผมทีครับ ไอ้ผลที่เขาใช้อยู่มันคือผลอะไรครับ ไหนไอ้เบคอนที่ใช้อยู่อะครับ ผลอะไรอะครับ ผล dark เปล่าอะ ผล dark เหรอ หรือยังไงผลอะไร แล้วกูไม่น่าเปลี่ยนผลเลย เฮ้ยนาย ของเรา อะไรเนี่ยเอาเปลี่ยนไปกินผลปะกินอันนี้ดีกว่า เฮ้ย อะไรก็จบไปแล้วสำหรับ ep สามนะครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ขอบคุณครับ